สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่าน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ บอกเลยว่า บัลลังก์ความรักของคุณกำลังสั่นสะเทือนด้วยอำนาจของดวงดาวค่ะ ในทางโหราศาสตร์ไทย ดาวอาทิตย์ เลขหนึ่ง ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรเข้าสู่เรือนอริในช่วงต้นเดือน ก่อนจะขยับเข้าสู่เรือนปัตตนิ หรือเรือนความรักโดยตรงในช่วงกลางเดือนมกราคม แต่ความพิเศษที่สุดคือการที่ดาวราหูเลขแปดยังคงเล็งลัคนาคุณอยู่ และมีดาวพฤหัสบดีเลขห้าทำมุมเกื้อหนุนในตำแหน่งที่ส่งผลต่อการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคู่ค่ะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้จะรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพระเอกนางเอกในละครดราม่าเข้มข้นค่ะ สำหรับคนโสดฟังให้ดีนะคะ มกราคมนี้เสน่ห์ของคุณช่างอันตราย เพราะดาวราหูที่เล็งลัคนาจะดึงดูดคนประเภทที่เข้ามายั่วเย้าแต่ไม่ยอมชัดเจน หรือคนที่ดูลึกลับน่าค้นหาเข้ามาหาคุณแบบไม่ขาดสาย ท่อนที่น่าติดตามที่สุดคือ ระวังการตกหลุมรักเพียงเพราะความเหงาในยามค่ำคืน เพราะอิทธิพลของราหูมักจะทำให้เราเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้ง่ายๆ คุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ หรือความสัมพันธ์ชั่วคราว หากจะรักใครในช่วงนี้ต้องใช้สแกนเนอร์ในใจตรวจดูให้ละเอียดว่า สิ่งที่เขาแสดงออกกับสิ่งที่เขาเป็นจริงๆนั้นตรงกันหรือไม่ค่ะ จุดที่น่าสนใจและต้องเตรียมรับมือคือช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ เป็นจังหวะที่ดาวอาทิตย์โคจรมาทับดาวเสาร์ในเรือนความรักพอดี ส่งผลให้ชาวสิงห์ที่มีคู่แล้ว อาจจะรู้สึกถึงความกดดันที่มองไม่เห็น คุณจะรู้สึกว่าคนรักดูจู้จี้จุกจิก หรือพยายามเข้ามาควบคุมชีวิตคุณมากจนเกินไป จนทำให้สิงห์หนุ่มสิงห์สาวอย่างคุณอยากจะสะบัดแผงคอเดินหนี ท่อนนี้อยากให้จำให้ขึ้นใจเลยนะคะว่า ความรักไม่ใช่การเอาชนะด้วยอำนาจ แต่คือการยอมแพ้เพื่อที่จะชนะหัวใจของกันและกัน เดือนนี้ถ้าคุณใช้อารมณ์ตัดสินใจ หรือใช้อีโก้ของชาวราศีสิงห์มาปะทะ บอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากที่จะเกิดการแตกหักแบบกู่ไม่กลับค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาคาราคาซังมานาน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คือเดือนแห่งการชำระความค่ะ ดาวพฤหัสบดีจะช่วยที่คุณเห็นสัจธรรมบางอย่าง หากคู่ของคุณคือคู่แท้ คุณจะได้รับบทเรียนที่ทำให้รักกันมากขึ้น แต่ถ้าไม่ใช่ คุณจะได้รับพลังใจที่เข้มแข็งพอที่จะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic ได้อย่างสง่างามค่ะ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ว่าคนรักอาจจะนำพาเรื่องเดือดร้อนใจเกี่ยวกับผู้ใหญ่ หรือเรื่องกฎหมายมาให้คุณช่วยแก้ไข ซึ่งนี่จะเป็นบทพิสูจน์ความรักที่แท้จริงของคุณทั้งคู่ค่ะ สรุปภาพรวมความรักของลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คือการลดละอัตตาเพื่อรักษาใจค่ะ ดวงดาวกำลังสอนให้คุณรู้จักความรักในรูปแบบที่นิ่ง สงบ และมั่นคงมากกว่าการเป็นจุดสนใจ หากคุณผ่านเดือนที่แสนวุ่นวายนี้ไปได้ด้วยสติ คุณจะพบว่าความรักที่มีค่าที่สุด คือความรักที่อยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณไม่ได้สวมมงกุฎนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคำแนะนำดีๆ ในการรับมือกับดวงชะตา และถ้าคุณอยากเจาะลึกแบบละเอียดกว่านี้ สามารถไปฟังคลิปเต็มในเพลย์ลิสต์ดูดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่อง YouTube แอทลัคนาสายแฉ่งนะคะ ขอให้ทุกท่านพบกับความรัก พลังบวก และสุขใจมีเธอในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ